ที่เมืองนอกนะแพงด้วย ดิฉัน ไม่ทราบ
ค่ะท่านนายกวันนี้ประเทศไทยมีนายกรักษาการนะคะชื่อภูมิธรรมซึ่งเป็นรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแต่ว่าเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยนะคะท่านรักษาการนายกเนี่ยเดินตามต้อย รัฐมนตรีว่าการ วัฒนธรรม ดูแปลกๆนะคะแล้วก็ล่าสุดท่านนายกรัฐมนตรีถึงจะหยุดปฏิบัติหน้าที่ ไปออกงานในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมปรากฏว่าคุณพ่อของท่าน เดินนำหน้าขึ้นไปชี้แจงนโยบาย ของรัฐบาลไม่รู้ว่าในตำแหน่งอะไร สื่อมวลชนทั่วโลกเขาก็พากันแปลกใจ ว่าตกลงประเทศไทยวันนี้เนี่ยมีนายกรัฐมนตรีกี่คน ท่านนายกก็ต้องระวังนะคะเตือนทั้ง อาอ้วน เตือนทั้งคุณพ่อด้วย ว่ารักษาหน้าประเทศไทยกันหน่อยท่านก็บอกเองว่าเนี่ยเราช่วยกันประคับประคองวันนี้มาเตือนกันด้วยรักนะคะท่านนายก